แม้วันนี้ว่างเว้นจากการทำไฮไลท์ค่ะ เพราะว่าไม่มีวอลเลย์บอลที่แข่งเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องมาเมาส์กันสักหน่อยแล้วค่ะ ส่วนจะเมาส์เรื่องอะไรนั้นก็ต้องติดตามฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง Lex VolleyBoss หรือว่าช่องของเจเล็กนั่นเองค่ะ เจเล็กก็เป็นคนธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ ที่ตั้งตนเป็นเจ <laughs> ดีนะคะที่ว่าช่องนี้เราไม่เคยเอาไปโปรโมทให้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอะไรฟังเลย เพราะว่าถ้าเขารู้ว่าอ่ะ ไอคนนี้นี่มันบอกว่าตัวเองเป็นเจเล็กนี่เขาขำกันตายเลยค่ะแต่ก็กังวลเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ในช่องนะมีคนสองสามคนแล้วค่ะ มารายงานตัวว่าเป็นคนชุมพร เพราะฉะนั้นหยบไว้นะคะ อย่าให้รู้มาถึงวงตระกูลของเจเล็กเป็นอันขาดเลย แม้สองสามวันที่ผ่านมานี่แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ จิตใจมันหมกมุ่นวุ่นวายอยู่กับการรอเชียร์น้องเพียว เพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นแม่ยกน้องเพียวอัจฉราพรคงยศน่ะ แล้วคิดดูว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาจิตใจเจเล็กมันบอบช้ำขนาดไหน มันบอบช้ำอย่างแรงงั้น คือคลิปนี้ตั้งใจว่าจะทำสัก เจ็ดแปด นาที คือมันจะพอไหมอ่ะ ขอทำสักครึ่งชั่วโมงได้ไหมอ่ะ รู้สึกว่ามันอัดอั้นตันใจเหลือเกินค่ะ มันคือมันวิบนั้น มันวิบโค้ด เอ็น อี ซี อย่างแรง คือว่าถ้ามีตังมากกว่านี้นะ ถ้ามีเงินนะจะซื้อตั๋วเครื่องบินไปญี่ปุ่นเลย จะไปถามด้วยปากของตัวเองเลย คือข่าวเล่าข่าวลือมันเยอะมากไง เราไม่อยากฟังจากปากคนอื่น เราอยากฟังจากปากโค้ชนี่ ว่าคุณคิดพันเพลิน คุณเป็นอะไร คืออาการตอนนี้นะ คล้ายๆกับตอนสมัยที่เจเล็กบ้าการเมืองเลย คือเห็นสีแดงไม่ได้เลย คือเก้าอี้สีแดงก็ไม่นั่งนะ เป็นเอามากงั้น คือแต่ว่าตอนนี้มันอารมณ์คนละอย่างกันนั่นแหละ คือตอนนี้เสื้อสีแดงวัตถุสีแดงอะไรแดงๆนี่แบนหมดเลย เกมการแข่งขันแมตช์แรกค่ะในวันศุกร์ เราก็คิดว่าไอ้ย่า line up ไม่มีน้องเพียวผิดคาดมาก แต่ว่าเอ๊ะดูเล่นแบบปล่อยจอยเหลือเกินแพ้แบบยับเลย สามศูนย์ ด้วยสกอร์ที่โอ้โห ไม่น่าเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศได้เลย คิดว่าเดี๋ยววันเสาร์มีทีเด็ดแน่นอนค่ะ เมื่อวานรีบทำคลิปน้องชมพู่ลงอย่างไวเลยค่ะ แล้วก็รีบอาบน้ำกินข้าวนะ การแข่งขันเริ่มเวลาบ่ายสามโมงครึ่งค่ะ ไอเรานี่ อื้อหือ อาบน้ำแต่งตัวรอตั้งแต่บ่ายสองเลยจ้า พอเริ่มมีการถ่ายทอดสดเท่านั้นแหละ แล้วก็นักกีฬาของ เอ็น อี ซี Red Rocket ก็จะเป็นแบบว่าใครได้ลงสนามก็จะได้นั่งเก้าอี้ค่ะ ใครไม่ได้ลงสนามก็จะเป็นคนที่ยืนนะคะ เอ้า ทำไมน้องเพียวยืนน่ะ น้องเพียวยืน ซาซากินั่งอยู่บนเก้าอี้ เอาแล้ว เอาแล้ว ในใจคิดว่าแหมบางทีญี่ปุ่นมันก็มีการละครน่ะ เกมเขามีสามวันน่ะ ยังไงซะวันนี้โอซาก้ามาเวลัสเขาก็ต้องออมมือให้ เอ็น อี ซี ชนะแหละ แล้วก็ไปตัดสินกันวันอาทิตย์ เดี๋ยววันอาทิตย์น้องเพียวลงมาเล่นในสนามอย่างแน่นอน คิดว่ายังไงซะวันนี้ใช้ซาซากิไปก็ยังไงก็ชนะแหละ เขาคงดึงให้มีเกมการแข่งขันขึ้นในวันอาทิตย์น่ะ แพ้ไปเซตแรกเราก็คิดในใจว่าแหมโอซาก้ามาเวลัสเขาจะแกล้งแพ้ สามศูนย์ มันก็น่าเกลียดน่ะ เขาขอเซตหนึ่งแล้วกันพอแพ้เซตที่สองค่ะ <laughs> ตอนนี้คิดว่ามันไม่ใช่แล้วค่ะ มันไม่ใช่แล้ว แล้วก็ เอ็น อี ซี ไม่มีการเปลี่ยนตัวนักกีฬาเลยค่ะ ก็ไม่เปลี่ยนอ่ะนะ ก็คือเอาลอเรน่าดาซินวาออกไป แล้วก็ใช้งานวาดะมากขึ้น ก็เหมือนกับเกมวันศุกร์นั่นแหละ แมตช์แรกอะนะ ทีนี้มันเป็นแมตช์ที่สอง ถ้าเล่นอย่างนี้ โอ้ เอ็น อี ซี ไม่หวังแชมป์ แล้วทำไมไม่หวังแชมป์ล่ะไหนๆก็มาถึงวันชิงชนะเลิศแล้วอะ ทำไมอะ ทำไมไม่ทำให้มันถึงที่สุดอะ ทำไมแบบว่ายอม ยอมอย่างง่ายดายอะ คือถ้าไม่ได้ว่านักกีฬาคนหนึ่งคนใดนะคะ แต่ว่านักกีฬาก็มีวันที่เล่นดี มีวันที่เล่นไม่ดี วันนี้เล่นไม่ออกก็อาจจะต้องเปลี่ยนออกใช้คนอื่นลงมาเล่นแทนบ้าง เอาถ้ายกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ไม่ใช่จะไปกดน้องเขานะ เอายกตัวอย่างอย่างเช่น ซาซากิเนี่ยเกมวันแรกนะคะ แมตช์แรกที่ลงเล่นชิงชนะเลิศ ซาซากิก็ทำผลงานได้ไม่ดีเลยค่ะ ถ้าใครบอกว่า เอ๊ะ น้องเพียวเราอะย่ำแย่กว่านี้ อันนี้ขอเถียงค่ะ ขอเถียงใจขาดดิ้นเลยว่ายังไงซะ น้องเพียวก็ไม่ได้เคยมีสถิติที่ย่ำแย่อย่างนั้นนะ แต่เรื่องนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับฟอร์มของน้องเพียวหรอก แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าสุขภาพร่างกายของน้องเพียวไม่แข็งแรงไม่สมบูรณ์ ซึ่งมันมีหลายคอมเมนต์ค่ะที่ออกมาบอกว่าน้องเพียวชอบป่วยในช่วงปลายฤดูกาลเหมือนปีที่แล้วก็มีการป่วย ตอนแรกน้องเพียวไม่ได้ป่วยนะคะ น้องเพียวก็กลับมาป่วยในแคมป์ทีมชาติค่ะ ด้วยอาการติดเชื้ออะไรบางอย่าง ซึ่งมันไม่ใช่ว่าเป็นโรคประจำตัวที่ว่าแม้พอเข้าสู่เดือนนี้แล้วน้องเพียวจะสุขภาพไม่ดี อันนั้นอย่าคาดการณ์ที่มันเป็นผลเสียกับนักกีฬานะคะ คือเหตุผลต่างๆนานาที่เราคาดเดากันน่ะ มันจะเป็นเรื่องที่เราไม่มีวันรู้เลยค่ะ เพราะว่าก็คงไม่น่าจะมีนักข่าวคนไหนไปถามโค้ช เอ็น อี ซี นะคะ เพราะว่าเกมการแข่งขันมันก็จบไปแล้ว ทุกอย่างจบสิ้นไปแล้ว ส่วนที่ว่าจะออกมาจากปากน้องเพียว เอ๊ะ อันนี้ก็คาดเดายากค่ะ ถ้าการให้สัมภาษณ์นั้นมันเป็นผลลบกับใครน้องเพียวย่อมไม่พูดอยู่แล้วค่ะ แล้วที่ใครบางคนบอกว่าโค้ชอาจจะไม่ถูกใจน้องเพียวด้วยบางสิ่งบางอย่างก็เลยมีการกลั่นแกล้งไม่ใช้น้องเพียวลงสนาม อันนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะจริงนะคะ เพราะว่าการทำงานมืออาชีพเขาไม่มาคิดเล็กคิดน้อยหรอก และด้วยนิสัยอย่างน้องเพียวก็ไม่น่าจะอยู่ที่ไหน แล้วก็จะทำให้ใครรู้สึกไม่พออกพอใจได้ขนาดนั้นน่ะ คือคนไทยก็มีสิทธิ์ที่จะคาดเดากันแล้วค่ะ แต่ว่าคาดเดายังไงก็แล้วแต่ อย่าเป็นการคาดเดาที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อบุคคลอื่นก็แล้วกันค่ะ โดยเฉพาะกับนักกีฬาของไทยนะคะ เดี๋ยวก็ต้องรอดูค่ะว่าน้องเพียวเราจะเดินทางกลับสู่ประเทศไทยวันไหน จะพักผ่อนเป็นการส่วนตัวกี่วัน แล้วจะเข้าแคมป์ทีมชาติเมื่อไร และตอนนี้ค่ะน้องบีม พิมพิชยาก๊กรัมย์ ก็เดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมกับถ้วยแชมป์วอลเลย์บอลบุนเดสลีกาของเยอรมัน ตอนแรกก็มีสาวๆไทยที่คิดว่าน่าจะคว้าแชมป์กลับมาได้หลายคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวอลเลย์บอลในลีกญี่ปุ่น เช่นว่าน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีน้องเพียวอัจฉราพรคงยศ หรือว่าที่ลีกเกาหลีใต้น้องสองวิภาวีสีทองค่ะตอนนี้ทั้งลีกญี่ปุ่นและก็ลีกเกาหลีปรากฏว่าไม่ได้แชมป์กลับมานะคะ ทีนี้เหลืออีกถ้วยหนึ่งค่ะ ที่สาวไทยยังมีโอกาสลุ้นแชมป์นั่นก็คือวอลเลย์บอลลีก พี วี เอฟ ของอเมริกาค่ะ ยังมีตัวแทนสาวไทยอีกหนึ่งคนที่ยังไม่จบภารกิจนะคะ นั่นก็คือน้องชมพู่พรพันธ์เกิดปราดแห่งสโมสรออร์แลนโดวาคารีค่ะที่ตอนนี้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ สี่ ทีมสุดท้าย และทีมที่คาดการณ์ว่าจะได้เจอกับทีมของน้องชมพู่ก็คือ แอตแลนตาไวท์ ในลีก พี วี เอฟ จะไม่มีการแข่งแบบว่ารอบรองชนะเลิศเล่นกัน สาม เกม รอบชิงชนะเลิศเล่นกัน สาม เกม อันนั้นไม่ใช่นะคะ คือเจอกันครั้งเดียวค่ะ แพ้ก็ตกรอบไปเลย ชนะก็เข้าไปชิงนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ ลุ้นให้น้องชมพู่ของเราผ่านไปเล่นจนถึงรอบชิงชนะเลิศนะคะคือนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรานี่แม้ว่าจะได้แชมป์หรือไม่ได้แชมป์ทุกคนก็ทำผลงานได้ดีมากๆนะคะ เป็นที่ต้องการเป็นที่สนใจของลีกนอกละค่ะ ตอนนี้ลุ้นมากๆค่ะว่าฤดูกาลหน้าค่ะน้องเพียวอัจฉราพรคงยศจะสังกัดสโมสรอะไรค่ะ ถ้าเล่นในลีกญี่ปุ่นนี่รู้สึกว่ามีความแค้นส่วนตัวต่อ เอ็น อี ซี ไม่ได้แค้นกับนักกีฬานะคะ แค้นโค้ชค่ะ <laughs> ไม่รู้แค้นเขาทำไมแต่อยากให้น้องเพียวเจอกับ เอ็น อี ซี แล้วทุบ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 ก็หวิบไปตามภาษากองเชียร์ที่ไม่ได้ดังใจเท่านั้นแหละคือถ้าใครอยากจะคาดเดาเหตุผลของโค้ช เอ็น อี ซี เดาจิตเดาใจเดาอะไรก็เดาได้นะคะ สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันได้ค่ะ แต่ว่าขอนะคะ ถ้าใครคอมเมนต์ไม่ดีเกี่ยวกับน้องเพียวหรือว่านักกีฬาหรือว่าไปบูลลี่ด้อยค่าใครมากมายเจเล็กก็ขอนะคะ อย่าให้เป็นอย่างนั้นเลย <laughs> ไว้ให้มันเป็นหน้าที่ของเจ๊เองค่ะให้ช่วงนี้ไม่ได้รบกับใครเลยนี่คอมเมนต์ในช่องก็มีแต่ดีๆทั้งเพให้กำลังใจกันหล่นล่ามแม่ไม่มีใครชวนรบเลยเง่านี่แล้วอย่าแชร์กันเยอะนะคะ คลิปน่ะกดไลค์กดติดตามได้แต่ว่าแชร์เดี๋ยวมันไปถึงหูญาติพี่น้องเพื่อนฝูงแล้วอายคนเขาค่ะ <laughs> ล้อเล่นนะคะ แชร์ได้ค่ะ รุ่นนี้มันเกินความอายไปแล้วอะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดเข้ามาฟังเข้ามาชมกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ